มากดดูกันเลยฟึบอ่าไปแล้วนะคะเรือเนซึโกะกำลังแล่นเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกม Roblox นะคะมาอยู่ใน map Build a Boat to Survive นั่นเองนะคะก็เป็นการเอาชีวิตรอดนะโดยการที่เราต้องทำการสร้างเรือขึ้นมานะทุกคนเพื่อให้เรารอดจากน้ำนั่นเองนะคะอ่ะก็ในแมปนี้ถือว่าเป็นที่นิยมนะคะพี่นิวก็ไม่เคยเล่นนะทุกคนนะก็เดี๋ยวเราลองเข้าไปเล่นกันดูว่ามันจะเป็นยังไงกับการสร้างเรือเพื่อให้เรามีชีวิตรอดนั่นเองค่ะตอนนี้เรามาอยู่ในแมปแล้วนะคะนี่มันก็จะให้เราทำการสร้างเรือนั่นเองนะคะแต่ว่าเป็นการสร้างเรือในฉบับของตัวเองนะทุกคนนะเดี๋ยวมาดูกันนะคะอันนี้คือเป็นบริเวณที่เราต้องทำการสร้างเรือนะคะอันนี้คือบริเวณมันนะก็ตรงข้างหน้าเราก็จะเป็นแม่น้ำนะคะซึ่งถ้าเกิดเราโดนน้ำนะคะนั่นแหละค่ะทุกคนดูขีดชีวิตนะคะเลือดจะลดนะคะทุกคนก็ตอนนี้พี่นิวอยู่ทีมสี ฟ้านะคะอยู่ทีมสีฟ้าซึ่งมันจะมีสีเหลืองขาวเขียวม่วงดำแดงฟ้านะทุกคนมีหลายทีมมากๆเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการสร้างเรือกันดีกว่านะตอนนี้มันให้เงินเรามาฟรีๆหนึ่งร้อยเหรียญนะทุกคนซึ่งพี่นิวนะคะต้องการเงินประมาณเดี๋ยวนะ สองพันห้าร้อยโกนะคะก็จ่ายไปเราเนี่ยจะได้เหรียญมาประมาณ สองพันห้าร้อย โกนะจัดไปอ่ะในวันนี้เรามีภารกิจก็คือเราจะมาสร้างเรือกันแต่พี่นิวกำลังคิดว่าจะสร้างเป็นเรืออะไรดีมันก็จะมีวัสดุนะคะในการสร้างเรือวัสดุเนี่ยราคาแตกต่างกันออกไปนะคะก็อยู่ที่ว่าเราจะใช้วัสดุไหนนะทุกคนนะจะบอกว่าใจพี่นิวนะคะอยากแบบว่าสร้างเรือ กระจกนะคะมันก็บล็อกหนึ่งก็ปาเข้าไป สิบเหรียญแล้วนะคะอ่ะลองดูนะคะทุกคนตอนนี้พี่นิวก็เริ่มสร้างแล้วนะคะเป็นเรือที่ทำมาจากกระจกนะทุกคนนะดูซิว่าเราจะได้ประมาณไหนทุกคนนะเอาเรือใหญ่ประมาณไหนดีประมาณนี้ก็พอนะคะไม่ต้องใหญ่มากนะทุกคนนะถ้าเกิดใหญ่มากก็จะยิ่งเปลืองนะคะการสร้างเรือมันก็ต้องดูเงินตัวเองด้วย <laughs> รู้สึกว่าทองลดไปเยอะเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวนะโอเคตอนนี้เราสร้างด้านข้างขึ้นมาแล้วนะคะเอออันนี้ก็ต่อขึ้นไปสักหน่อยก็ ทำให้มันแบบว่าดูดีนิดนึงนะทุกคน ก็อยู่ที่การออกแบบของเรานะคะว่าเราจะออกแบบเรือยังไงนะทุกคนนะอันนี้คืออะไรมอเตอร์ทุกคนเนี่ยนะมันคือมอเตอร์เหรอโอ้ สวยงามนะคะสวยงามเอาสีแดงสีแดงแซมเข้ามาหน่อยนะสีแดงแซมเข้ามาหน่อยนะคะแบบนี้เออดูดีเป็นเรือที่ดูงงๆนะคะทุกคน <laughs> คิดว่าเราต้องสร้างพื้นด้วยนะคะใช่ไหมทุกคนมันก็ต้องสร้างพื้นอยู่แล้วนะคะไม่งั้นแล้วก็เดี๋ยวเราจะจมน้ำซะก่อนนะคะโอเคเราก็สร้างเป็นพื้นกระจกไปเลยนะคะ แบบนี้นะทุกคนนะ ตังก็ลดหลั่นไปตามกันนะทุกคนโอเคนี่สร้างพื้นขึ้นมาแล้วนะคะฟึบฟึบอ่ะเดี๋ยวขอขยายไปข้างหน้าหน่อยนะฟึบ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 อ่ะโอเคเราก็ใส่ที่นั่งตรงไหนดีเดี๋ยวนะอันไหนจะเป็นหัวเรือเนี่ย <laughs> อันไหนคือหัวเรือมันจะหัวเรือเกินไปอ่ะตรงนี้แล้วกันฟึบ อ่าโอเค อีกฝั่งหนึ่งฝั่งหนึ่งปึ๊บอืมนี่ค่ะหัวเรือนะคะฟึบอ่ะโอเคฟึบ ประมาณสี่ที่นั่งนะคะรู้สึกว่ามัน save ได้ด้วยนะคะทุกคนมันสามารถ save ได้ด้วยโอเคเดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่นิวขอ save ก่อนนะคะตั้งว่าเรือน้ำแข็งแล้วกันนะคะใช่ไหมอ่ะนี่ค่ะ boat ice นะคะเย้ตอนนี้พี่นิวก็ได้ save ไปแล้วนะคะเอ่อเปลี่ยนสีได้ด้วยหรอจัมโบ้เนี่ยเป็นที่นั่งสีขาวก็สวยดีนะคะโอ้สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยก็ไม่บอกกันส่วนหัวเรือนะเป็นสีชมพูแบบนี้นะคะเออน่ารักดี <laughs> เฮ้ยน่ารักอะทุกคนอ่ะเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเดี๋ยวขอทดสอบก่อนนะ ขอนั่งหน้าเลยดีกว่านั่งยังไงโอเคนั่งหน้านะคะเอาไปเล่นกันนะทุกคนนะนี่ไปแล้วนะคะไปแล้วทุกคนนะ เรือเลี้ยวไปแล้วนะคะ โอ้รู้สึกว่าข้างหน้าเรานั้นจะเจอขวากหนามนะคะทุกคนนะก้อนหินเพียบเลยเอามาดูกันนะคะว่าเรือน้ำแข็งของพี่นิวนั้นนะคะไม่รู้ว่าในหัวในหางนี่เดี๋ยว <laughs> อ่ะจะสามารถฝ่าฟันเอ่อก้อนหินในน้ำไปได้หรือไม่นะคะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอู้สามารถชนก้อนหินให้ละลายได้เลยนะคะเนี่ยเอาล่ะถ้าเกิดเราผ่านไปได้นะคะพี่นิวเนี่ยก็จะได้เหรียญทองมายี่สิบห้าเหรียญนะทุกคนเอาไงเอายังไงเดี๋ยวไปเลยพ้นไหมพ้นพ้นโอ้โห น้ำแข็งพารอดนะคะเรือน้ำแข็งพาเรารอดโอ้ my god รู้สึกว่าเราเจออุปสรรคอีกแล้วนะคะเจออุปสรรคแต่เราก็ยังฝ่าฟันไปได้นะคะคิดว่าพี่นิวจะรอดหรือไม่ก็ต้องไปกันดูนะคะเอาตัวนี้นะเรากำลังฝ่าไปนะคะโอ้โหฟันเฟืองใหญ่เหลือเกินเรามาเจออุปสรรคเป็นฟันเฟืองแล้วก็ก้อนหินนะคะฝ่าไปได้อยู่นะโอเคฝ่ามาได้อีกด่านหนึ่งแล้วนะคะ ต่อไปโอ้โห อันนี้นะคะอุปสรรคหนักมากเลยเข้ามาในป่าดงดิบนะ <laughs> ข้างทางนี่เป็นดอกไม้แล้วก็เห็ดนะทุกคนนะสวยงามถ้าเกิดฝ่าไปได้ก็อย่างเช่นเคยนะคะพี่นิวเนี่ยก็จะได้เงินมาอีกยี่สิบห้าเหรียญเอามาดูกันนะว่าจะฝ่าไปได้หรือไม่อืมรู้สึกว่าตอนนี้เรือเรานะคะ เริ่มชำรุดแล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้นั่นไงนั่นไงทุกคน เรือพี่นิวนะคะเริ่มละลายแล้วนะคะรู้สึกว่าที่นั่งหายไปที่นั่งหนึ่งแล้วนะคะโอ้ my god โอ้ my god เดี๋ยวนะเราต้องฝ่าไปได้อืมฝ่ามาได้อีกแล้วนะคะโอ้โห เจอศึกหนักเข้าแล้วทุกคน เจอกับถังน้ำมันเลยนะคะอ่ะตอนนี้เราก็วาร์ปมาที่ทะเลทรายซาฮารานะคะอ่ะมาดูกันว่าจะสามารถฝ่าได้ถึงไหนเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวโซนหน้าไปแล้วโซนด้านหน้าไปแล้วนะคะเหลือที่นั่งเหลือที่นั่งเราเหลือที่นั่ง <laughs> ยังไงเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเออทุกคนเออจะรอดไหมเจอต้นมะพร้าวนะคะอ้าวก็ยังรอดอยู่นะคะสามารถฝ่าไปด่านถัดไปได้โอ้โหเจอขนมปังฮอทดอกเจอขนมปังฮอทดอกเลยโอ้โหเจอแฮมเบอร์เกอร์ด้วยเอายังไงอือเอาแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเรือเรือรอด้วยเรือเรือเรือเดี๋ยวโอ้โหตัวแตกไปแล้วนะครับท่านถึงแค่ด่านขนมปังฮอทดอกนะคะโอเคได้มาหนึ่งร้อยเหรียญนะคะคุณสามารถผ่านได้สี่โซนโอเคถือว่าไม่ขี้เหร่ <laughs> ผ่านได้มาสี่โซนนะคะเรือลำใหม่ของเรานั้นพี่นิวอยากสร้างเป็นอืม เหมือนเป็นเรือเนซุโกะนะคะ เนซุโกะในดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวเราเอาหน้าเธอมากันดีกว่านะคะตอนนี้นะพี่นิวแบบว่าคิดสดๆเลยนะคะในการที่จะทำเรือเป็นแบบ เป็นเรือของเนซุโกะนะคะโอเค เราก็มาดูกันนะคะเนซุโกะนะคะเขาก็จะมีเอกลักษณ์นะคะเป็นขาวเอ่อกับเอ่อชมพูนะคะขาวชมพูเนี่ยนะชมพูต้องอ่อนกว่านี้หน่อยนะชมพูแบบนี้เออชมพูนะคะทำแบบว่า เออสลับสลับกันไปนะทุกคนนะถ้าเกิดสีไม่เท่ากันเราสามารถดูดสีได้นะคะเนี่ยสีมันก็จะเหมือนกันแล้วนะคะจะบอกว่าตรงนี้เปรียบเสมือนสีเสื้อของเนซุโกะนะคะต่อไปเดี๋ยวพี่นิวขอมาทำเป็น ในส่วนของที่เรียกว่าคล้ายๆเอ่อหน้าตาก็แล้วกันนะคะหน้าตาของเอ่อเนซุโกะนะคะตรงนี้ก็จะเป็นสีผมของเนซุโกะนะคะเราต้องใช้จินตนาการนะคะซึ่งสีผมของเนซุโกะก็จะออกดำน้ำตาลตรงปลายผมเนซุโกะจะเป็นสีส้มๆนะคะส้มๆแบบส้มเข้มเลยนะคะนี่มันก็เข้มเกินไปทุกคนนะ เราต้องหาส้มที่มันแบบ ส้มที่มันเหมือนนะทุกคนมันก็ยังดูเข้มอยู่นะโอ้จะบอกว่าการทำสีส้มนี่ยากมากเลยเนี่ยทุกคนนะทำยังไงให้มันคือสีนี้อืมก็โอเคอยู่นะคะโอเค เนี่ยอึ๊บอึ๊บอ่าเปรียบเสมือนว่าเป็นผมเนซุโกะนะคะต่อไปก็จะเป็นดวงตาของเนซุโกะนะคะไม่เป็นไรงั้นเรามาทำบ้องไม้ไผ่ก่อนกันแล้วกันนะบ้องไม้ไผ่เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บอืมบ้องไม้ไผ่เอออันนี้ก็ได้อยู่นะคะ โอเคแต่ว่าเราต้องทำการทำให้เป็นสีเขียวนะคะทุกคนฟึบฟึบฟึบอ่าเหมือนคาบไม้ไผ่นะตรงนี้แต่รู้สึกว่าพี่นิวต้องสร้างแบบสูงขึ้นไปอีกหน่อยนึงนะคะ มันดูเตี้ยเกินไปทุกคนนะเนี่ยดูเตี้ยเกินไปแล้วเราก็เอาทำผมด้านบนเหมือนเดิมนะแบบนี้เออรู้สึกว่าดวงตา ยากอยู่นะคะ เดี๋ยวนะ เราจะต้องใช้ตาแบบไหนดี เอาเอาเก้าอี้มาทำตาดีไหมทุกคนเนี่ยนะ โบกเข้าไป โบกเข้าไปก็ได้อยู่นะ แต่ว่าตาของเนซุโกะเป็นสีชมพูนะคะ ชมพูนี้อึ๊บเออ เฮ้ยได้อยู่นะว่าไป เออนี่แหละค่ะทุกคนเดี๋ยวนะ เออได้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 โอเค เดี๋ยวขอ delete ออกก่อนแล้วกันนะคะ เราจะได้เห็นแบบชัดๆนะทุกคนนะ อ่าเดี๋ยวขอ delete ออกก่อนนี่เรือเนซุโกะนะคะอ่าได้อยู่ได้อยู่เขียวๆนี่คืออ่าเนซุโกะคาบบ้องไม้ไผ่นะคะและนี่คือดวงตาของเนซุโกะนะคะไม่ต้องสงสัยไปสีดำๆนี่คือผมนะคะแล้วก็ตรงนี้คือปลายผมสีส้มของเนซุโกะส่วนนี้เปรียบเสมือนว่าเป็นสีเสื้อของเนซุโกะนะคะเราก็ใช้เนซุโกะในการกำบังภัยเรานะคะไม่รู้ว่าจะช่วยได้หรือไม่เพราะว่าพี่นิวใช้ไม้ธรรมดานะคะเพราะว่าเรากลัวเงินเราหมดอะไม่เป็นไรด้านข้างเราลองใช้วัสดุ marble ดูนะคะ มาเลยนะทุกคนนะเป็นวัสดุเทพอย่างดีนะคะ เดี๋ยวนะอ่าความยาวเรือประมาณเท่านี้พอนะคะเดี๋ยวตังหมดเลยทุกคนพื้นนะคะพี่นิวขอเอาเป็นพื้นกระจกแล้วกันนะคะ โอเคเป็นพื้นกระจกนะทุกคนนะ ก็ทำการตอกต่อเข้าไป เงินเราก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะเออมันก็สนุกดีนะคะฮึบอืมโอเคเดี๋ยวด้านข้างนี้เราต้องมาทาสีก่อนนะคะเอ่อต้องเอาเป็นสีเดียวกับอืมด้านหน้านะคะนี่ค่ะ ก็เป็นสีเสื้อเนซุโกะนะคะทุกคนอย่างที่พี่นิวบอกนะคะอ่าสวยงามนะทุกคนนะจัดไปจัดไปนะคะเป็นแบบตารางหมากรุกนะคะอ่ะเรือก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ นี่เป็นประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวใส่เป็นอันนี้ไปด้วยนะคะรูปมอเตอร์แบบนี้นะคะเอออย่างเท่อะทุกคน นี่ค่ะใส่ไปสี่อันเลยนะคะแบบนี้แล้วเราก็ทำการใส่ที่นั่งเข้าไปนะคะนั่งแบบด้านข้างดีกว่าอ่ะประมาณนี้นะคะ โอเคประมาณสี่ที่นั่งก็พอนี่ประมาณนี้เลยฟึบเอ่อเอาให้ตรงกันนะฟึบอ่าโอเคเออลองเอาประตูวางไปสักหน่อยนะทุกคนนะเออเท่ดีอะ มีประตูด้วยอะ <laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้พี่นิวได้สร้างเอ่อเป็นกระจกนะคะปิดข้างบนทำเป็นหลังคาเรือไว้นะคะก็จะได้อ่าประมาณนี้นะทุกคนนะเห็นว่ามันมีไฟด้วยป่ะแบบว่าสามารถติดไฟได้ด้วยนะคะ อ่าเราก็ติดไฟไปสักหน่อยนะคะ เออสวยงามเรือเราจะได้มีแบบเอ่อแสงสว่างนะทุกคนนะ เออแบบนี้แหละเออเยี่ยมนะคะเดี๋ยวขอลองเข้ามาดูข้างในกันดูนะคะนี่ด้านในก็จะเป็น เอ่อประมาณนี้นะคะ ตรงนี้เราก็จะใช้เอ่อใช้นั่งนะคะจะบอกว่าสร้างไปสร้างมาเงินเหลือแค่สี่ร้อยกว่าบาทนะตอนนี้เพชรหมดไปแล้วนะคะมากดดูกันเลยฟึบอ่า ไปแล้วนะคะเรือเนซุโก กำลังแล่นเข้าสู่แม่น้ำเจ้าพระยานะคะ เดี๋ยวนะ เอ่อทุกคนคือตอนนี้พี่นิวใช้แบบว่า booster นะคะ ที่แบบว่าทำให้เรือเราแล่นไวขึ้นนะ เห็นปะว่าเรือเราแล่นไวเอ้ยเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเรือคว่ำแล้วเรือตะแคงแล้วนะคะตอนนี้เพราะว่าเราใช้ความเร็วสูงเกินไปนะคะทุกคน เดี๋ยวแต่ว่ามันก็ยังสามารถผ่านไปได้แต่โดยดีนะคะ อ่าตอนนี้เนซึโกะของเราเอ้าเนซึโกะหัวแหว่งแล้วนะทุกคน ตอนนี้เนซึโกะหัวแหว่งแล้วนะ <laughs> เนื่องจากผมของเนซึโกะเราใช้เป็นแค่อ่าไม้ธรรมดานะคะ แต่ว่าด้านข้างเรือเนซึโกะนะคะเราใช้เป็นวัสดุ marble นะคะ มันก็จะแข็งแรงนิดนึงนะคะ ตอนนี้เอ่อหัวเนซึโกะของเราแหว่งแล้วนะคะ อ่ะ ตอนนี้นะคะก็ไปแบบว่าตะแคงไปเลยนะคะเรือเนซึโกะนะคะ พี่นิวว่าเราค่อยๆไปกันดีกว่าไหมทุกคน ถ้าเกิดเรารีบไปนะคะ เรือพังแน่เลยเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว เอ่อค่อยๆไปนะคะ ตอนนี้เราผ่านป่าดงดิบแล้วนะคะ กำลังจะเอ่อผ่านป่าดงดิบเข้าไปแล้วนะคะ โอเค ผ่านเข้ามาแล้วนะคะ เรือเนซึโกะก็ยังยังอยู่นะคะ แต่ว่าหัวแหว่งไปแล้วทุกคนนะ รอดไม่รอด ตรงนี้ไม่น่ารอดแน่เลย อุ้ยรอดมาได้อยู่นะ <laughs> เอ้า ตรงนี้ยังไง ตรงนี้ยังไง เดี๋ยว ยังไง อุ้ยแหว่งไปอีกแล้วนะทุกคนนะ ตอนนี้ตาไม่แหว่งแล้วตาหายไปเลย เหลือแต่บ้องไม้ไผ่อันนึงนะคะ อ่ะ ตอนนี้เรามาถึงด่านแซนด์วิชนะคะ พวกแฮมเบอร์เกอร์แซนด์วิชนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวนะ หลบยังไง หลบ หลบ โอ้โห หลบไม่ได้ เรือลำเมื่อกี้ที่พี่นิวสร้างอันแรกเนี่ย ไม่สามารถผ่านด่านนี้ไปได้นะคะ เฮ้ย รู้สึกว่าผ่านไปได้นะ เหมือนจะผ่านไปได้นะทุกคน โอเค อุ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โห ด่านนี้มาเป็นแบบว่า โอ้โห ที่ขวางนี่คือดูแข็งแกร่งมากเลยนะคะ จะผ่านไปได้หรือไม่ก็ต้องมาลุ้นกันนะคะ โอ้ my god แย่แล้วทุกคน โอเค โอ้โห ตอนนี้หน้าเนซึโกะไปหมดแล้วนะคะ แทบไม่เหลือแล้ว โอ้โห แสดงว่าวัสดุด้านข้างเรือเรา marble นะคะ แข็งแกร่งจริงๆนะคะเนี่ย โอ้ my god โอ้ my god กระจกเราก็ไปแล้วนะคะ แต่ที่รู้คือด้านหน้าเนซึโกะไปหมดแล้วนะตอนนี้ เอ้า ลอยไปได้แล้วนะคะ อืม โอเค คิดว่ายังไง ยังมีอีกด่านนะคะ เป็นด่านอะไรเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ หนังสือสมุดเพียบเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวนะ โอ้โห ชนไหมเนี่ย ชน โอ้โห ลอยไปได้ ลอยไปได้ โอเค ลอยไปได้นะคะ ไม่แน่ใจว่ายังเหลืออีกด่านหนึ่งไหม โห ด่านนี้คือหินเลยนะคะ ดูแถบด้านเอ่อขวามือนะคะ เหมือนกับว่าเราใกล้ถึงหีบสมบัติแล้วนะคะ เหมือนใกล้ถึงเป้าหมายนะทุกคน ถึงแม้ว่าสภาพเรือเนซึโกะของเรา มันจะมาแบบเละเทะก็ตามนะคะ ก็โอ้โหเจออุปสรรคใหญ่แล้วเดี๋ยวนะ ครั้งนี้จะพังไหมเนี่ยโอ้ยอันนี้หนามาก โอเคเฮ้ยผ่านมาได้ผ่านมาได้ โอเคทุกคนวู้เอาเฮ้ยยังมีอีกนะคะ ยังไม่หมด อันนี้ทำไงเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนะ ให้ตายเลยเออก็ยังผ่านมาได้นะคะไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเคยเป็นเรือเนซึโกะมาก่อนนะคะตอนนี้แทบไม่เหลือชิ้นดีแล้วนะคะอุ้ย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 จะหมดแล้วจะหมดแล้วทุกคนอุ้ยเฮ้ยเหมือนจะผ่านได้เหมือนจะผ่านไปได้นะทุกคนนะโอ้ไม่น่าเชื่อเลยโอ้ยังมีอีกปะเนี่ยโอ้ยังมีก้อนหินอีกนะคะอุ้ยเดี๋ยวนะรู้สึกว่าตัวพี่นิวโดนน้ำแล้วนะคะตัวพี่นิวโดนน้ำแล้วทุกคนนะเอาเว้ยรู้สึกว่าตัวพี่นิวหลุดมาแล้วนั่นไงโอ้โหเกือบถึงจุดหมายปลายทางแล้ว แต่ก็ไม่รอดนะเรือเนซึโกะของเราว้าวแต่ก็ได้มาสองร้อยยี่สิบห้าเหรียญทองนะคะสุดยอดเลยอยู่ดีก็หลุดจากเรือแล้วก็จมน้ำนะคะเออก็ละค่ะวันนี้เราก็ได้มาทำการสร้างเรือนะคะเพื่อเอาชีวิตรอดกันนะคะก็เป็นเรือน่ารักน่ารักอีกลำหนึ่งนะคะนี่ค่ะก็สามารถโหลดมาได้นะคะนี่เนี่ยนะ นี่เลยทุกคนนี่ ที่เราสร้างไว้นะคะก็ยังอยู่นะทุกคนนะเรือเนซึโกะของเราอะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะครั้งหน้าถ้าเกิดอยากให้เล่นแบบนี้อีกก็สามารถคอมเมนต์บอกได้แล้วก็มาบอกกันนะคะว่าอยากให้สร้างเรือเป็นอะไรนะคะเดี๋ยวจัดให้เลยโอเควันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บ เดี๋ยวเราจะพาเรือเนซึโกะไปล่องอีกสักรอบหนึ่งนะคะดูซิว่าในรอบนี้จะตะแคงหรือไม่นะคะรอบแรกนี่คือเรือเนซึโกะตะแคงไปเลยนะคะทุกคนนี่ค่ะก็ไปกันดูนะคะถ้าเกิดเราแล่นไปไวเกินนะคะมันก็จะตะแคงกันทุกคนนะเอารู้สึกว่าเรือเพื่อนเราก็ตามหลังมานะคะ speed ด้วยเป็นไงล่ะ speed ด้วยนะคะทุกคนโอ้โห มาดูนะคะอันนี้เราเจอก้อนหินนะคะเจอก้อนหินก็ไม่เป็นไรนะทุกคนนะเพราะว่าด้านข้างเรานั้นนะคะเป็นวัสดุ marble นะคะแข็งแรงทนทานทีเดียวทุกคนนะ